โอ้โห แรงจริงๆ สวัสดีครับผมอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ กลับมาชมกันต่อนะครับ ยังอยู่ที่เดิมครับบ่อดินมหาโหด โคตรมัน ของสองทีมงานครับส.ธนกรบวกส.ทรัพย์ไสว คลิปนี้เรามาดู จุด นะครับ จุดที่มีการขุดลอกหน้าดินออกไปเนี่ย ซึ่งก็เป็นโครงการ ขุดลอก หนองน้ำนะครับ เนื้อที่กว่า10ไร่ ตรงนี้ พิกัดก็บ้านไผ่น้อยครับ ตำบลเมืองโพ อำเภอห้วยลาด จังหวัดบุรีรัมย์ ออกไปเมื่อสักครู่ครับ อีซูล็อกกี้175โชว์ความแรง ประเดิม สำหรับคลิปนี้ และที่เห็นอยู่ตอนนี้ครับเมกาสีเขียว สุดสวยเลย ของทางด้านเสียแก๊ส นะครับ ดูซิว่าเขาจะโชว์ความแรง เหมือนอย่างล็อกกี้ที่ออกไปเมื่อสักครู่หรือเปล่า เพราะว่าบ่อดินนี้ค่อนข้างโหดครับ ความลึก2 เมตร โดยประมาณครับ จากระดับ ที่6ล้อยืนอยู่ขึ้นไปหารถแบ็คโฮ ฝั่งนี้นะครับโคมัสุ PC 130 ของทีมงานส.ทรัพย์ไสว แต่ทีมงานที่อยู่ด้านหน้าครับก็คือส.ธนกรครับพี่ซานี่ SY 135C สายแบกครับ อัดเต็มที่ ออกไปนิ่มๆเลยครับ สบายๆ จอดรอ6ล้อครับ ฝั่งนู้นลั่นเต็มพิกัด เสียจักรกิจ ลั่นบ่อเลยครับ ใส่ดินครับล็อกกี้ โอ้โห ดังดีมากครับ ลั่นดีเหลือเกิน ต่อไปเป็นคิวของพี่เมกาสีขาวคันนี้ครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งของส.ธนกรต่อครับ ฝั่งนี้ครับ Sunny SY 135C นะครับ ของส.ธนกรครับ ฝั่งนี้ ดินฝั่งนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นดินเหนียวนะครับเป็นดินเหนียวดินเลน เพราะว่าถูกขุดเอามากองเอาไว้ครับ ส่วนฝั่งของส.ทรัพย์ไสวนั้น นะครับก็จะเป็นดินชั้นล่าง ค่อนข้างละเอียดนะครับเป็นดินเหนียวเช่นเดียวกัน แต่ว่าการติดกระบะ การ น้ำหนักเนี่ยต่างกันครับ ฝั่งนู้นอาจจะเบาหน่อยแต่ฝั่งนี้หนักแน่นอนครับ ปล่อยตัวครับ รอดไม่รอดรอดไม่รอดโอ้ โอ้โหได้แค่เสียวครับ ไปแล้ว รอ6 ล้อครับ เสียเปามาแล้วเสียเปา กดให้อย่างดีครับปล่อยตัวครับผม รอดไม่รอด โอ้โห ควันจุกตูดเลยครับ โอ้โหสุดยอดมากๆ ไปแล้ว ต่อไปก็เป็นทางด้านของ ฮีโน่หน้ายักษ์ครับเสียจักรกิจสุดหล่อของเรานี่เองครับ จอมลั่นประจำทีมงานครับ วันนี้สังกัดส.ธนกร ท่านที่มีสำลีครับอุดหูไว้เลยครับ คันนี้ออกตัวเมื่อไหร่แล้ว รับรองขี้หูไหลเลยครับ ดังลั่นเลย ลั่นบอนี่ก็มีคันนี้แหละครับ เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งของความลั่น ส่วนใครจะเป็นเบอร์หนึ่งของความมันนั้น พี่น้องก็ตัดสินกันเอาครับ สำหรับผมนี่ ที่หนึ่งของความมันนี่ ทุกคันเลยครับ พร้อมปล่อยตัวครับ โอ้ เสียท็อปมาแล้ว มีควันดำอีกครับโอ้โห มีควันดำต่อหน้าเลย สุดยอดมากๆเดี๋ยวรอดูขาออกครับ รับรองได้ควันดำแบบสมใจแน่นอน ใจเย็นเสียท็อป ทางเริ่มโหดแล้ว เสียท็อปบอกมีของดีก็จะโชว์กันวันนี้แหละครับ กดหลังให้แล้ว ปกติทุกคันนี่กดหลังแล้วออก เสียท็อปนี่ต้องมีแถมครับ เพราะว่าเป็นคนพิเศษครับ คนพิเศษก็ต้องจัดไปแบบพิเศษพิเศษครับ ปล่อยตัว เสียตูดหรือเปล่า เอา คอมเลนครับคอมเลน เสียท็อปรอดไม่รอด โอ้สบายครับ พี่สารนี่นะครับต้องเดินมา เขี่ยทางให้เพราะว่าทางเริ่มยุบแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็จะทิ้งท้ายกันที่พี่สารนี่คันนี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปดูทางขึ้น ไปดูว่า6 ล้อเจอ ทางโค้งโหดๆเนี่ยจะเป็นยังไง ให้เวลาพี่ซันนี่ทำถนนครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมตี๋เล็กสายมันครับสวัสดีครับ